สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่
แมปน้องยันจัง
เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนคล้ายๆในเกมยันจังเลยนะอ่ะอันนี้คือตอนนี้พี่นุ่นก็นอนอยู่นะคะ น้องอุ้มก็ยืนตรงนี้นะคะเอาล่ะไปกันดีกว่า อ่า เราจะไปที่ไหนกันดีจ้าน้องอ้าวน้องไหวปะเนี่ย
หนูเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
อ่าเดี๋ยววันนี้พี่นุ่นจะมาแต่งเป็นรุ่นพี่นะคะ ตามที่พี่นุ่นเคยบอกไว้ในเอ่อ อี พี ก่อนๆเลยนะ อี พี ไหนก็ไม่พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่จะลิงก์คลิปที่พี่เคยพูดไว้อะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันนะน้องๆ ถ้าน้องๆอยากดูก็กดเข้าไปที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวเป็นรุ่นพี่กันนะคะ อ่า รุ่นพี่เขาแต่งยังไงนะ ทรงอย่าง bad sad อย่าง boy นะ
เห็นไหมหนูรุ่นพี่ละ
นี่เหรอ
อืม
ถ้ารุ่นพี่หน้าตาแบบนี้ไม่เอานะไม่ชอบนะอ่ะรุ่นพี่ต้องทำหน้าตาแบบไหน
ด้วย
อ้าวโอเคได้หน้าตารุ่นพี่แล้วแต่งตัวดีกว่านะรุ่นพี่เขาใส่ชุดอะไรเหวอแล้วโอเค
เปลี่ยนหน้าตาหน่อยเถอะรุ่นพี่ไม่ค่อยหล่อเลย
หล่อแล้วเนี่ยหล่อหล่อที่สุดแล้วเนี่ย
เบรนะน่าจะหล่อ
นี่หล่อเป็นไงล่ะรุ่นพี่หล่อปะตอนนี้เรากำลังรอน้องยันจังสุดสวยของเรานะคะ
ด้วยจะตามไปหา
อ่าเดี๋ยวพี่กำลังจะไปนะ
เดี๋ยวระหว่างที่พูดนี่นะคะมาหาน้องอุ้มเนี่ยน้องอุ้มจะไปหยิบอาวุธก่อนนะคะ
แต่งตัวเป็นรุ่นพี่นะโอเค
แล้วจะไม่มีการ
โอ้โห ตอนนี้ซากุระกำลังเบ่งบานเลยนะ อี พี ที่แล้วเนี่ยมันเป็นอ่าฤดูใบไม้ผลินะเพราะว่าแบบใบไม้พวกนี้มันจะเป็นสีอ่ะ ส้มๆนิดนึงเนาะแต่วันนี้เรามาเนี่ยคือแบบสีออกชมพูเลยนะสวยมาก ยันจังพี่มาแล้ว
รุ่นพี่ค่ะมีหน้าแบบโด่งๆจังเลยอะค่ะ
พอดีว่าพี่เป็นลูกครึ่งถามดีว่าลูกครึ่งลูกครึ่งอะไร
คืออะไรอะคะ
ครึ่งคน
ฮะ
ครึ่งคนครึ่งผี
อ้าผีหลอก
เอา <laughs> โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาหาตู้ล็อกเกอร์อีกรอบหนึ่งซิว่ามีตู้ล็อกเกอร์ของเราหรือเปล่า
หมา ต้องมีนี่แหละ
อ่าโอเค
ตู้แล้วก็น้องยันจังอยู่ตรงไหนตรงนี้ตรงนี้น้องแล้วก็น้องจันอยู่ตรงนี้
อ่าโอเคตู้ล็อกเกอร์พี่อยู่ตรงนี้พี่เปิดตู้ล็อกเกอร์แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
อ่าน้องยันจังอยู่ไหน เอาน้องไปไหนอ่ะ
ก็อยู่นี่แหละค่ะพี่
อ่ะไปไปดีกว่า
น้องกำลังจะหาดูว่าในตำราสมุดเนี่ยคือน้องอยากเข้าฉลุต่อยมวยอะค่ะรุ่นพี่โอ้ย
หรอ
อืม
อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้นะเราจะทำตามขั้นตอนคือเราจะไป หาอาวุธให้มันครบเลยนะ มันมีกี่อย่างนะ วันนั้นน่ะ ที่เรามาน่ะอ่า
มีมีด มีดาบ แล้วก็มีดาบ แล้วก็มีค้อน
อ่า แล้วก็มีอันยาวๆอ่ะ เป็นไม้อันยาวๆอ่ะ
ไม้อะไรไม่รู้ไม้เหล็กอะค่ะ
อ่า โอเค มันมีกี่อย่างนะ
ปุ้มจำได้ว่า
ประมาณ ประมาณห้า
แถวตอน
ประมาณห้าอย่างปะ
ฟู
อ่า มัน มันมีประมาณห้าอย่างเนาะ อ่า
นี่มาเร็วๆค่ะ
ถ้าเราแบบ ถ้าเราเอาครบแล้วเนี่ย เราถึงจะแบบว่าภารกิจของเราสำเร็จเนาะ
โอเคพุ่นนี้ตามน้องอุ้มมา
อ่า อย่างแรกเลยก็คือที่ไหน ห้องครัว
ห้องมีด
อ่า อุ๊ย อันนี้อะไร ห้องเย็บปักถักร้อย ถักร้อย
ตอนนี้ฉันไปไกลก่อนพี่แล้วค่ะ
หรอ
เออมาแล้วค่ะ เอามีดก่อนเลยเอาดาบก่อนเลยก็ได้นะเนี่ย
อืม ดาบอยู่ตรงไหนนะ
นี่หัวกะโหลกนี่
โอเคเรา โอ้นี่ไงได้มาแล้วนี่นะคะ
มา
มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นคล้ายๆดาบซามูไรนิดนึงเนาะ อ่ะไป เราต้องเก็บของ
ดาบอาคม
เราต้องเก็บของไว้ก่อนนะ ต่อไปเราก็จะไปที่ห้องครัวกันนะคะน้องๆ
อะไรเดียวเดียวห้องนี้ก่อนห้องนี้มันมีดาบอยู่
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้เนี่ยกดคลิกมันก็มีดาบอยู่เนี่ย
อ๋อ อันนี้ อันนี้ก็มีเหมือนกัน โอเค
น้องอุ้มจำได้แม่นเลย
อ่า อ่า น้องๆ ตอนนี้เราได้มาเป็นอันที่สองแล้วนะ มีอันนี้หนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันนะ เป็นสองอันแล้ว โอเค เราเก็บไว้ก่อนนะ
หนูได้สามอันแล้วนี่มาเราเรามาเรามาเรา
อ่า ต่อมาแล้วก็มาที่ห้องครัวนะคะ น้องๆ นี่เห็นไหม เราก็จะได้มาเป็นอันที่สามนะ อันที่สามคือมีอันนี้นะ เป็นมีดนะคะ โอเคเนาะ อ่า อุปกรณ์ก็จะมีสามอย่างแล้ว เราต้องไปหาให้มันครบก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้เราต้องเก็บก่อนไม่ให้ใครรู้ว่าเรามีอะไรบ้างนะ อ่ะ ก็เดินตามอุ้มมี่ไปนะ เพราะว่านางจะพาเราไปหาของให้มันครบเนาะ
ความจริงในเกมนี้เนี่ยห้องนี้จะมีเข็มฉีดยาสลบด้วยค่ะ
หรอ
เออแต่ในเกมยังจังไม่รู้จะมีหรือเปล่าไปดูกันไปอุ้ยไม่มีเสียดายอ่ะ
มันก็คล้ายๆแหละ แต่ว่ามันก็
มันไม่มี
อุ้ย มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ
อืมมาแล้วมันมาแล้วแล้ว
อือหือ
อุ้ยมีคนรักษาด้วยเหรอ
อุ้ย ห้องนี้คนเยอะมาก อะไรกันเนี่ย คนเขามาทำอะไรกันห้องนี้
อาจารย์อาจารย์เขามาสอนหนังสือ
อุ้ย ห้องนี้คนเยอะสุดอ่ะ เรามาเข้าห้องนี้กันไหม
อะไรยังเอาอาวุธไม่ครบเลยอีกสองอย่างเอง
อืมนั่งเรียนไปกับเขาแล้วตอนนี้คนเยอะมาก รุ่นพี่นั่งตรงนี้นะ หน้าสุดเลยนะ <laughs> อ่ะ โอเค ว่าแต่คนเยอะสุดอะห้องเนี้ยเขามาทำอะไรกันเนี่ย เขามาด้วยกันหรอหรือยังไง
เข้ามาด้วยกันก็ไม่ใช่เรื่องของเราว่าเรามาด้วยกันเหมือนกัน
นี่คนเยอะสุดนะคะห้องนี้ อ่าโอเค เห็นไหม
ทีนี้เราก็สะดวกแล้ว
คนเยอะมากเลยค่ะแบบนี้เห็นไหมเออ เออเป็นไง
น้องอุ้มนะคะเป็นนักเลง
เขาก็แบบมีความน่าเบื่อนิดนึง อ่ะ ไปต่อค่ะ
โอ้ เมื่อไหร่จะเบลโคนนี่รอนานแล้วนะ
อ่าต่อมาเราไปหาอุปกรณ์อันต่อไปกันดีกว่านะคะ
ตามน้องอุ้มมาค่ะ
อุปกรณ์อันต่อไป
ถ้าเกิดตามไปอาจจะเจออาวุธใหม่ก็ได้
อู้นี่ก็คนเยอะเหมือนกัน เขากำลังแบบเต้นกันอยู่เนอะเห็นไหม
โอ้ยนุ่นนี่มาฝั่งนี้ ที่พวกนี้มีจะบอกถ้าเกิดเราจะไขกุญแจห้องไม้นั้นอะมันมีอาวุธล้ำค่ามากเลยนะผู้นี้จะต้องจะต้องอะไรรู้ไหม ผู้นี้ต้องมีกุญแจไม่งั้นจะไขมันนั้นออกมาไม่ได้มันมีใบตะเลื่อยด้วยนะผู้นี้จะบอกให้
เราเข้ามาที่นี่ได้ไหม ลองเข้ามาดูดิ
ขอวงกดจะเข้าไปได้ไงหนูก็กลับทางไม่ได้หรอก
เข้ามา เชื่อสิ นี่ไง นี่ไง โอ้โห มันก็เล่นสนุกดีเหมือนกันเนี่ย ลองดิว่าเราจะหากันเจอปะ อ่ะ ตอนนี้อุ้มมี่อยู่ไหน อยู่ข้างบนนี่เลยเหรอ
อยู่ นี่เจอละ
เห็นแล้ว นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ออกมาแล้วเร็วๆ เขาออกมาแล้วนี่
โอเคไป เอ้า พี่มาโผล่ที่ไหน
นู่นลูกศรหนูอยู่อยู่มาได้ลูกศรหนูอยู่อยู่
<laughs> อ่า เจอน้องอุ้มมี่แล้ว ไป เราไปที่ไหนกันต่อนี่ห้องน้ำหญิงนะ
เข้ามาไม่ได้และอีโรคจิต
อ่า เราต้องมาสำรวจห้องน้ำกันหน่อย ความจริงแล้วฉันเป็นกระเทยนะ
กระเทยเหรอเป็นกระเทยก็ห้องน้ำชายจ้ะ
โอ้ นี่ไง เข้ามาห้องน้ำแล้ว อาบน้ำได้ด้วย นี่ไง อาบน้ำแล้ว
ไหนดูซิ
ชูชาติ ชูชาติ อ่า พี่นุ่นให้อุ้มเดาว่า พี่อยู่ห้องไหนอะ ห้องน้ำห้องที่เท่าไหร่ เอา
มีหนึ่ง ต้องแอบสเวป
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อ่ะ ให้เดาพี่อยู่ห้องไหน พี่อยู่ห้องไหน
อยู่ตรงโซนไหนนะ
อ่าพี่
เจ้าว่า เจ้าว่า
อ่าอ่า พี่อยู่ห้องไหน พี่อยู่ห้องไหน ให้เดา ให้เดา
ให้เราแบบไม่เข้าไปดูเหรอ
เออ ให้ทายเล่นๆ
เอิมอยู่ห้องนี้อ่ะ
อ่ะ อยู่ อยู่ฝั่งนี้แหละ เอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขยับมา ขยับ ขยับขวา ขยับขวา อีกนิดนึง นิดนึง นิดนึง อีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง
นี่เหรอ
อย่า <laughs> ไม่เห็นจริงเหรอ
ไม่เห็นน่ะ
พี
ก็คือไอ้ใจมุมอ่ะ
่ พี่อยู่ห้องที่สามเนี่ย อยู่ห้องที่สาม อ่ะ ต่อไปตาน้องอุ้มไปหลบบ้าง อ่ะ เดี๋ยวพี่จะหันหลังมาฝั่งนี้ อ่ะ พี่จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ตาอุ้มไปหลบนะ
หลับตาด้วย
เนี่ย พี่ไม่เห็น พี่ไม่เห็น โอเค อุ้มหลบไปยัง
หลบแล้วมันมันมันจะเห็นชื่อหนูไหม
อ่ะ หลบแล้วใช่ไหมฟึบ
หลบแล้ว
ไม่เห็น เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวพี่จะเดานะว่าอุ้มอยู่ห้องไหน อยู่ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งฝั่งฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ ห้องที่เท่าไหร่ ห้องที่เท่าไหร่นะ
ไม่ให้ สี่ห้องปุ๊บก็เป็นห้องที่ห้า
อุ้มไม่ได้อยู่ฝั่งนี้อุ้มอยู่ฝั่งนี้เหรอ อุ้มอยู่ฝั่งไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่อยู่ฝั่งไหนอ่ะ อันนี้แหละ เจอแล้ว
ยี่โกงอ่ะแอบเข้า
เจอน้องอุ้มเจอน้องอุ้มนี่แล้วโอเคไป อ่าเราจะภารกิจของเรายังไม่สำเร็จนะเราต้องไปตามหาค้อนกันก่อนไม่ใช่ไม่เล่นซ่อนแอบอะไรกันอยู่ตรงนี้ นี่นี่เราจะเจอเอ่อ อะไรนะไม้ยักษ์เอ้ยไม้ยักษ์อะไรวะไม้ไม้ยาวๆอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่หรอกไม้เสี้ยนตำ
มันเป็นแท่งเหล็กนะ
แท่งเหล็กเนี่ยมันขึ้นเลยแล้วเนี่ย
อ่านี่พี่ได้มาแล้วโอเค อ่ะอุมี่ได้ยัง
ได้แล้วแต่แค่ไม่ถือเฉยๆในกระเป๋าเต็มเลย
โอเคเก็บไว้เก็บไว้
นำมาจาก
โอ้โหสวัสดีครับน้องสาว
สวัสดีค่ะน้องช้างมาเร็วๆค่ะ
<laughs> อ่ะอุมี่ถ้าเดินเร็วขนาดนี้นะไม่รอกันเลยบ้างไม่รอกันเลยบ้างไม่รอกันบ้างเลย อ่าต่อไปสวนดอกไม้นี่มาแล้วเรากลับมาที่เรากลับมาที่สวนดอกไม้แล้วนะคะ อี พีที่แล้วเนี่ย
ข้ามแล้วคนต่อคนชนะน่ะ
อี พี ที่แล้วเนี่ยเราฝังเพื่อนไว้ที่สวนดอกไม้ถ้าน้องๆยังไม่ไปดูก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ
อุ้ยอันนี้เข้าไปยังไงอยากเข้ามากเลยอ่ะ
อุ้ยนี่อุ้ยนี่เรามาเดทกันตรงนี้ดีกว่ามาเร็วพี่จะปิดประตูเร็วๆรีบเข้ามาเลย ยังไม่มีใครมานะที่นี่นะ
อืมคนนี้หนูอยากได้กุญแจค่ะ
นี่พี่ นี่พี่นั่งตรงนี้เลยแล้วกันนะอุ้มมี่นะ อุ้ย พี่นั่งหันหลังเฉยเลย โอเคเป็นไงล่ะนั่งแบบเออ สวัสดีครับเออผมเขินมากเลยที่ได้มาเดทกับน้องยันจัง
ค่ะรุ่นพี่ ฮัลโหลแม่ฮัลโหลแม่มีอะไรหรอแม่
โอ้โห อ้าวอีหานี่ ผม
ไปกินหมูกระทะ
ผมงอนแล้วเห็นไหมดูพี่เชิดหน้าหนีจากอุ้มเลยนะเนี่ย เชิดหน้าสุดอะ
พี่คะถ้าเกิดเช้าคุณนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะเร็วๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนน้องยันจังเดี๋ยว
รีบคุย อะไรอะคะรุ่นพี่ถ้าเกิดไม่คุยแล้วก็คือจะกลับบ้านแล้วไง ฟังไม่รู้เรื่องหรอ
มานั่งตรงนี้ดีกว่ามันจะได้ใกล้ชิดกับน้องยันจังมากยิ่งขึ้นไงล่ะจ๊ะ น้องยันจังรู้สึกถึงอะไรบางอย่างหรือเปล่า
รู้สึกถึงว่า ตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยหนูร้อนมากเลยค่ะพี่เนี่ยจะคุยไหมคะ
เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะน้องยันจังมีคนโทรมาหาพี่อะ พี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ฮัลโหลฮัลโหลครับเอ่มฮัลโหลครับ พอดีว่าผมอยู่กับแม่ ผมไม่ได้อยู่กับสาวนะครับผมอยู่กับแม่ครับโอเคครับครับแค่นี้แหละครับ
อ๋อค่ะพี่ อ๋อหนูอยู่กับเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวไอ้เพื่อนที่ไหนวะ
เดี๋ยวหนูรับสายเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะอย่าลืมเลี้ยงหมูกระทะหนูด้วยนะ
งอนแล้ว
จะบอกให้นะรุ่นพี่ที่อยู่กับหนูอ่ะเขาอยู่ชมรมต่อยมวยต่อยก็เก่งทำอะไรก็ด
พี่ไม่คุยด้วยแล้วพี่
ี
พี่ไม่คุยด้วยแล้วพี่งอนแล้ว
มันเหมือนกัน
เราไปกันดีกว่าน้องยันจัง
อืมเดี๋ยวหนูโทรหานะคะ
เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้ อุ๊ย <laughs> งับประตูใส่หน้าน้องยันจัง น้องยันจังมานั่งตรงนี้กันดีกว่าครับ
เฮ้ยโอ๊ยตาย
<laughs> ยันจังไปไหน
เร็วๆรุ่นพี่จะขี่รถกลับบ้านแล้วมีอะไรจะคุยไหม
ไม่มี
ไม่มีอะไร
พี่ขอเบอร์น้องยันจังหน่อยอ่ะเรามาแลกเฟซแลกไลน์กันดีกว่าโอเค มาเบอร์น้องยันจังอะไร
เอิมศูนย์เก้าหกค่ะ
โอเคศูนย์เก้าหกเจ็ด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 โอเคไปแล้วนะ
ไม่ได้บอกเจ็ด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 สิคะ
อะไรล่ะ
หนูบอกว่าแปดแปดแปดเก้า
เออไปแปดเก้ากับแปดเก้าไป น้องยันจัง
อะไรอ่ะ ไปดีกว่า
รุ่นพี่ตาย ยันจังฆ่ารุ่นพี่
นี่หนูจะพาลูกพี่ไปรักษาได้แค่ เป็นห่วง
รักษาอะไรล่ะหน้าแหกขนาดนี้เนี่ย
รุ่นพี่ไม่ชอบสัตว์ฆ่ารุ่นพี่เผื่อฉันจะได้เจอรุ่นพี่ในสักวันหนึ่งอุ้ยคนอยู่ไม่ได้แล้วแหละต้องหลบ หลบซ่อนเอาศพรุ่นพี่ไปไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ต้องต้องไปอำพรางศพอำพรางศพให้มันเนียนๆนิดนึง
เอาหลังต้นไม้เลยแล้วกันนะจะได้เป็นผีหลังต้นไม้
นี่ ยันจังฆ่ารุ่นพี่เป็นฉากที่โหดเหี้ยมมาก
ได้สิ
เออ ยันจังเธอฆ่ารุ่นพี่
เอามันไปปล่อยไว้ในแม่น้ำดีไหมนี่ ยังไงรุ่นพี่ก็ไม่รักฉันฉันจะฆ่ารุ่นพี่ ให้เหลียกสลายโอ๊ย โอ๊ยมีคนมาเห็นมีคนมาเห็น ทำไงดีทำไงดี ไปเอฟศพซ่อนแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมา อุ้มมี่เราเจออาวุธใหม่
ปล่อยปล่อยปล่อยดิเฮ้ยอุ้ยขอกดดิ โหดมาก
เฮ้ยเราเจออาวุธใหม่ค่ะทุกคนอยู่ฝั่งนี้นะน้องๆถ้าคนไหนอยากจะมาเล่นตามเนี่ยอยู่ฝั่งนี้เลย
มาแล้วพี่จะเอามาเก็บสุขขนมพี่เจออาวุธใหม่
อ่ะไป
อืมน่าตายมาก
ชึบเป็นไงล่ะฉันไม่สนใจแกหรอกฉันสนใจแค่น้องยันจังเท่านั้นชึบ
พี่
พวกแกยังเต้นกันอยู่เหรอเนี่ย
ไปเลยค่ะ ปล่อยพวกมันไปเถอะค่ะ
เอ้าคนนี้เขาก็ตาย บ้าเอ้ย
ทีนี้มันไอ้ตีกับฉัน ไปดีกว่า
มายันจังพี่จะอุ้มยันจังตัวเอง มันไม่ใช่อุ้มแล้วเนี่ย มันลากความรักที่พี่มีให้น้อง
ถ้าเกิดรุ่นพี่เป็นออก
มันมากมายมหาศาล
เดี๋ยวก่อนพี่ตอนนี้เสื้อหนูเปื้อนหมดแล้วขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
อุ้มมี่เราอาจจะเจอที่ลับก็ได้นะ
โอ้โหเจอที่
ถ้าเรา ถ้าเราไปลึกๆ ลึกๆ
ลึกๆตัวนี้จะตายแล้วลึกๆที่ว่านี่เฮ้ยสาวว่ายน้ำอยากว่ายน้ำจังเลยอ่ะ
นี่นี่เรายังไม่เคยเข้าห้องนี้เลย มาเร็วอุ้มมี่ อี พี ที่แล้วเราไม่ได้เข้าห้องนี้นะ มา
ห้องนี้อาจจะมีอาวุธ
เฮ้ยไม้เบสบอล
ไหน
มีอาวุธเยอะมาก น้องๆ ความจริงแล้วอะอาวุธเยอะสุด
เฮ้ยมีประตูสองประตู
นี่เห็นไหม
พี่มีประตูสองประตูเอาประตูไหนเอาประตูนี้ก่อนเนาะ
อาวุธเยอะมากค่ะ
อ่า
ฟึบฟึบอ่า ให้น้องๆนับนะ แล้วคอมเมนต์มาว่าอาวุธทั้งหมดมีกี่ชิ้นนะ โอเคปะ
คอมเมนต์มาด้วยนะ
อ่า ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วให้คอมเมนต์ว่าอาวุธทั้งหมดมีกี่อันนะ มีกี่ชิ้น โอเคปะ ถ้าน้องคนไหนตอบถูกนะ เดี๋ยวจะไป คอมเมนต์กลับ โอเคปะ เอ้าเขาจะขึ้นไปข้างบนยังไงนะ เออ น่าจะขึ้นไปไม่ได้นะ มันไม่เหมือนกับอีกแมปหนึ่งนะ
มีประตู ให้เข้า
อ่ะไป เราต้องไปสำรวจให้มันครบ เราจะได้รู้ว่าอาวุธครบหรือเปล่านะ อ่า ถ้ามีอาวุธชิ้นไหนที่พี่นุ่นกับน้องอุ้มมี่เนี่ยยังไม่ได้ไปเอานะ ให้น้องๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วแบบ เออ พี่นุ่นนี่อาวุธยังไม่ครบเลยนะ มีอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้
เดี๋ยวนะอุ้มจะเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำ
โอเคปะ พี่จะรออยู่ข้างบนนี้แหละ อ่า ตอนนี้
อ้าว
เป็นไง เดินในน้ำไปเลย เอายันจังว่ายน้ำไม่ได้เหรอ
โอ้น้องโอ้ยศาสตร์เปลี่ยนชุดเซ็กซี่สบายสบาย
เอือ ตายก่อน
อาตายก่อนเห็นน้องเป็นพยาบาลนี่เอง
โอเค
โอ้โหยังจังอุ้มนุ่นพี่
โหดมาก
เอาเอาไปได้ไงอะเอา
เอาขึ้นไปสิคะยันจัง
ขึ้นไปได้ไงคะว่ามีดีขึ้นหรอกอะ
เอาผู้ชายคนนี้เขายังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยอะ ยังมีที่อื่นอีกปะ เราต้องเราต้องไปให้ครบนะ
ไปดูห้องน้ำชายดิ
ชั้นดาดฟ้า
เออ
ชั้นดาดฟ้ายังไม่ได้ไป ไปเลยไปเลย
แต่ก็อาจจะมี ผีสา
ไม่ มันอาจจะมีอาวุธไง
จ
ถูกปะ
อืมก็จริงอ่ะเพื่อนก็พูดถูกอ่ะ
อ่ะมาเลยมาเลยอุ้มมี่
แต่หนูเดินไปคนเดียวนะหนูนี่หนูเข้าชมรมพยาบาลแล้วนะเนี่ย คนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วบอกหน่อย
ขึ้นข้างบนแล้ว เนี่ยกำลังจะขึ้นข้างบนแล้วเนี่ย นี่เปิดประตู
งอน้อยยังจุงด้วยนะคะ
พี่มาแล้วนะ อุ้มมี่นะ รีบมาเลย
นี่รุ่นพี่
มันอาจมันอาจจะมีอีกห้องหนึ่งก็ได้ นี่ อะไรวะฝั่งนี้
เครื่องบดหัวค่ะที่อันจังเขาจะมาฆ่าเพื่อน หนูรู้แค่นี้แหละค่ะรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ลองเอาอันนี้มาบดหัวรุ่นพี่สิคะ เทน้องจะทำให้ไหมล่ะคะรุ่นพี่ข้างบนดูดูดู
มาเลยกระโดดลงมา ฟับ
เอา
พี่กระโดดลงมานะอุ้มมี่นะ มาเร็ว
กลัว
<laughs> ไป เอาอีนี่ปีนนี้เลยเหรอ
อืม
โอเค ไปครบหรือยัง เหลืออีกที่ไหนที่ยังไม่ได้ไปไหม
โอ้มีหลายชมรมเลยค่ะที่ยังไม่ได้ไป
อ่า
ชมรมวาดรูป
เราไปทีละชมรมดีไหม
เออไปวาดรูปก่อนไป
อ่ะอันนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
ไปเถอะ
ไป
อันนี้เป็นของคุณครู
หรอ มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง
อันนี้สภานักเรียน
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะ ที่เรายังไม่ได้ดูอ่ะ
นี่หนูไปดูชมรมสภานักเรียนก่อนโอ้
พี่เป็นรองประธานก็ได้
หนูขอแต่งตัวแป๊บหนึ่งอะเปลี่ยนชุดแล้วรู้สึกว่าชุดพยายามไม่เข้ากับหนูเลยใช่ไหมพวกนี้
ชุดพยายาน
ผู้พยาบาลก็มาเรียกยากก็เลยพยายามไปเลย
อ้าวโอมี่ หนูจะมานั่งข้างหน้าพี่ทำไมเนี่ย
ไม่รู้พวกนี้มานั่งทีหนูทำไมตามีรูมีไหม
ตาดูมีหมูไหม ไม่มี
อืมโอเคไม่มีแบบว่ากระเจิบ
โอเคไป ไปแล้วนะ